สวัสดีค่ะยูริอูคูรินะคะ ก็ครั้งนี้นะคะยูริอยากจะมาแนะนำนะคะแอปพลิเคชันเลิศๆนะคะ ที่เหมาะมากๆเลยสำหรับสาวๆที่ชอบแต่งภาพน่ารักน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะคะ ต้องไม่พลาดเลยค่ะกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า LINE Camera ค่ะ ซึ่งแอปนี้นะคะเป็นแอปที่จี๊ดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าใครได้ลองแล้วจะต้องติดใจนะคะ เพราะมันสามารถแต่งภาพได้อย่างแบบเก๋ไก๋มากๆเลย แล้วก็ครบเครื่องเลยนะคะ ในแอปเดียวนี้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะยูริมีกิจกรรม Giveaway นะคะ มาฝากทุกคนกันด้วยนะคะ ให้ร่วมรุ้นสนุกลุ้นของรางวัลจาก Line Thailand กันด้วยค่ะ สามารถติดตามกิจกรรมนะคะ ได้ช่วงท้ายคลิปนี้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะยูริอยากจะมาแนะนำการใช้วิธีการใช้แอปพลิเคชัน LINE Camera นิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับใครที่โหลดมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันใช้ไม่ค่อยเป็นเลยอะมันใช้ยังไงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะคะอย่างนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่ายูริเนี่ยจะมีวิธีการแต่งภาพเก๋ๆน่ารักน่ารักยังไงกับ LINE Camera ค่ะ ไปดูกันเลย ปิ้ง
ซึ่งความจี๊ดของเจ้า LINE Camera มีด้วยกันทั้งหมด 4 หมวดนะจ๊ะ หมวดแรกค่ะก็คือหมวดถ่ายภาพหรือ Camera หมวดนี้นะคะเราสามารถเลือกถ่ายภาพจากกล้องหน้าหรือกล้องหลังก็ได้ เปิดปิดแฟลชก็ได้ ตั้งเวลาก็ได้ค่ะ และสามารถปรับขนาดของภาพ เพิ่มสแตมป์ในเฟรมขนาดถ่ายภาพ หรือว่าสามารถแต่งฟิลเตอร์ต่างๆ เช่นแต่งสี ใส่กรอบ ใส่สติกเกอร์ เขียนข้อความ หรือว่าจะใส่ตัวหนังสือก็ได้นะจ๊ะ เรียกได้ว่าสามารถทำได้สารพัดเลยค่ะ ต่อไปหมวดแต่งภาพหรือ Gallery ค่ะ เราสามารถเลือกภาพถ่ายจากอัลบั้มของเรามาแต่งภาพให้ดูมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งก่อนลงโซเชียลก็ได้นะคะ จะช่วยให้ภาพธรรมดาธรรมดาของเราดูมีชีวิตชีวามากขึ้นค่ะ สามารถเลือกแต่งสีภาพได้มากถึง 30 กว่าโทนสี และสามารถเลือกกรอบได้มากมาย หรือจะแต่งภาพด้วยสแตมป์ก็มีให้เลือกถึง 3 แบบเลยนะคะ ก็คือ 1. สแตมป์เป็นสติกเกอร์แบบสำเร็จรูป มีให้เลือกแบบใหม่ๆมากมาย มีอัปโหลดอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ หรือว่าจะสามารถเข้าไปซื้อเพิ่มก็ได้ค่ะ โดยที่เข้าไปช้อปปิ้งได้ที่หน้า home หรือว่าจะเข้าไปซื้อจากเมนูในขณะที่ใช้ก็ได้นะคะ 2. Crop เป็นการตัดแปะ ซึ่งเราสามารถเลือกภาพอื่นๆนะคะ มาตัดแปะแล้วก็เพิ่มลงไปในภาพได้ค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ดูเก๋ไก๋ไม่ใช่น้อยเลย 3. Paint เป็นการเขียนหรือวาดรูปเองนะคะ โดยเราสามารถเลือกสีและก็ขนาดของลายเส้นได้ สามารถวาดเองหรือว่าตกแต่งเพิ่มลงภาพก็ได้ตามต้องการเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็มาถึงหมวดแต่งภาพสวยงามหรือว่า Beauty ค่ะ หมวดนี้นะคะต้องถูกใจสาวๆแน่นอน เพราะว่าเราสามารถแต่งภาพให้ดูสวยวิ้งได้เลยค่ะ เพิ่มความสว่างของผิวก็ได้ เพิ่มความเนียนก็ได้ เพิ่มความใสก็ได้ ปรับได้ดั่งใจตามต้องการ หรือว่าจะทำหน้าเรียว ตาโต ลบริ้วรอย บาบาบา รวมถึงทำนมโตได้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเราจะสวยเหมือนไปทำหน้าที่เกาหลีมาเลยละค่ะ และ 4 หมวดสร้างภาพน่ารักน่ารักในแบบของเราเองหรือ Paint หมวดนี้นะคะเราสามารถเขียนข้อความเก๋ๆ และก็เลือกพื้นหลังได้ ปรับขนาดของภาพได้ และยังรวมถึงสีของภาพได้ตามสไตล์ของเราเลยค่ะ จะเลือกกรอบใส่สติกเกอร์ก็สามารถทำได้ตามต้องการเลยนะคะ เอาละค่ะ ถึงเวลาที่ยูริจะต้องมาแต่งภาพอวดฝีมือของยูริกันสักหน่อย <laughs> เอาล่ะ เอ๊ะ แต่ว่าเราจะแต่งรูปอะไรดีนะ เอ๊ะ ช่วงนี้ก็ใกล้สงกรานต์แล้วสิเนาะ อย่างนั้นยูริขอแต่งภาพเก๋ๆต้อนรับสงกรานต์ดีกว่า นี่เลย ตอนนี้ในแอปนี้ก็มีสแตมป์ธีมสงกรานต์ด้วยนะ เอ๊ะ แต่ว่าแต่ยูริจะใช้ไหนดีนะ อ่ะ อันนี้ละกัน Festive Holiday Stamp น่ารักดีค่ะ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก แต่งเสร็จแล้วเห็นไหมคะ ภาพที่ยูริแต่งเนี่ยน่ารักหรือเปล่า ยังไงเพื่อนๆก็ลองแต่งดูสิคะ สนุกดีนะ
ค่ะเป็นไงกันบ้างคะกับการแต่งภาพโดยใช้ LINE Camera นะคะ ก็ง่ายแล้วก็เก๋ดีเนาะแต่ว่าในครั้งนี้นะคะยูริก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาโชว์ฝีมือการแต่งภาพกันสักหน่อยค่ะ เพราะว่ายูริเนี่ยมีของรางวัลน่ารักน่ารักนะคะ จาก Line Thailand มาฝากกันค่ะ ของรางวัลก็คือนี่เลยค่ะ แก้วน้ำน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ มีแจกด้วยกันทั้งหมด 5 รางวัลเท่านั้นนะคะกติกาการร่วมสนุกก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ทุกคนนะคะ เข้าไปแต่งภาพโดยใช้แอปพลิเคชัน LINE Camera นะคะ แต่งภาพมาในธีมสงกรานต์นะคะ แบบยูริตะกี้นี้ค่ะเสร็จแล้วนะคะให้นำภาพนั้นนะคะ มาโพสต์ที่หน้าแฟนเพจของยูริค่ะ และพิมพ์บรรยายใต้ภาพว่า LINE Camera ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนก็จะมีสิทธิ์ลุ้นของรางวัลแล้วค่ะ โดยจะมี 5 ท่านผู้โชคดีเท่านั้นนะคะ ที่ยูริถูกใจภาพของคุณมากที่สุดนะคะ ก็จะได้รับของรางวัลไปเลยค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ จะร่วมสนุกได้ถึงตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปถึงวันที่ 18 เมษายน ปี 2015 นี้ค่ะ และก็จะประกาศผลนะคะ หน้าแฟนเพจของยูรินะคะ ในวันที่ 20 เมษายน ปี 2015 นี้เช่นกันค่ะ ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันด้วยนะคะ ของรางวัลน่ารักน่ารักรออยู่นะจ๊ะยูริรอดูภาพเก๋ๆของทุกคนกันอยู่นะคะ ยังไงวันนี้ยูริขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ